สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade ค่ะ พี่แนะนำวิธีถักหมวกนิตติ้งใบนี้ค่ะ หมวกนิตติ้งใบนี้นะคะ ลายที่เราใช้ถัก สามารถดัดแปลงได้นะคะ ของพี่ตรงนี้มันเป็น K2 ถ้าเราปรับลายเป็น K1 ก็จะสวย หรือถ้าไม่เอาตรงนี้นะคะ ไม่เอาตรงที่คั่นกลาง จะถักเหมือนลาย Knit002 ก็ได้นะคะ ตัดตรงกลางตรงนี้ออก ถักได้หลายแบบ นะคะ หมวกใบนี้พี่เริ่มต้นตั้งแต่ตรงขอบนะคะ ป้อนจำนวนห่วงเข้าไปทั้งหมด 90 ห่วงนะคะ แล้วก็เชื่อมเป็นวงกลม ถักขอบโดยการที่ถัก knit back and purl แล้วก็ เพิ่มจำนวนห่วงนะคะ วิธีเริ่มต้น วิธีวนวงกลม วิธีถักขอบ วิธีเพิ่มห่วง มีคลิปลิงก์ให้ตามไปดูนะคะ ถักให้ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หมวกถ้าจะใบใหญ่หรือใบเล็กอยู่ที่จำนวนห่วงที่เราเพิ่ม ของพี่พี่เพิ่มจาก 90 เป็น 117 นะคะ เพราะว่า 1 ช่วงลายมันใช้ทั้งหมด 9 ห่วง นะคะ ผังลาย วิธีถัก วิธีคำนวณ นะคะ แล้วก็ how to ทีละแถวนะคะ ของที่พี่ทำให้ดูอยู่ในคลิปนะคะ ดูคลิปให้เข้าใจก่อน ค่อยลงมือถัก ไม่ยากค่ะ สวยด้วยนะคะ กดติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube พี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวกนิตติ้งใบนี้นะคะ พี่ใช้ไหม cotton นะคะ เป็น cotton soft เส้นขนาด 4 พาย ขนาดเส้นนี้นะคะ จะเท่ากับไหมพรมเส้น 4 พายทั่วไปนะคะ ถ้าไม่มีตัว cotton 4 พาย ไหมที่ทดแทนได้ก็เป็นไหมพรมทั่วไปนะคะ อย่างเช่นยี่ห้ออีเกิลยี่ห้อดาหลา ยี่ห้อวีนัส สามารถทดแทนได้ใช้ประมาณ 100 กรัมนะคะ นิตติ้ง หัวที่ใช้พี่ใช้เป็นหัวขนาดสั้นนะคะ ความยาวของเฉพาะตรงหัวตรงเนี้ย 8 เซนครึ่งนะคะ ความยาวของเส้นเคเบิล 40 เซน ความยาวของรวมหัวรวมสายเคเบิลแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมด 60 เซน นะคะ เข็มเป็นตัวนิตติ้งตัวนี้เส้นรอบตรงนี้นะคะ จะ 4 มิล พี่ใช้เบอร์เดียว นะคะ marker ค่ะ กรรไกรนะคะ แล้วก็เข็มสำหรับเก็บเศษไหมนะคะ เป็นเข็มเย็บไหมพรม เข็มปัก cross stitch เข็มสอดใช้ได้หมดนะคะ ที่คุณมีอยู่ ตัว marker ถ้าไม่มีหน้าตาแบบนี้ เป็นหน้าตาอื่นก็ได้นะคะ หรือจะใช้ไหมต่างสีก็ได้ ตัวนี้เราจะใช้ mark จุดเริ่มต้น แล้วก็ใช้คั่นลายเวลาเราเริ่มถักลายช่วงแรกนะคะ อุปกรณ์มีเท่านี้นะคะ เรามาเริ่มลงมือถักกันเลยค่ะ สำหรับหมวกใบนี้นะคะจำนวนห่วงที่เริ่มต้นพี่ป้อนห่วงเข้าไปในไม้นิตนะคะโดยใช้วิธีป้อนใช้เข็มโครเชต์ช่วยนะคะ จำนวนห่วงที่ป้อนเข้าไปทั้งหมดถ้าเป็นไหม4พายพี่จะเริ่มด้วย90นะคะ90ห่วง หลังจากนั้นก็เชื่อมเป็นวงกลม แล้วก็ถักลายขอบนะคะด้วยลาย Knit Back and Purl แล้วก็เพิ่ม จำนวนที่เพิ่มนะคะ จาก90เป็น117นะคะช่วงลาย ความกว้างของช่วงลายนะคะจะใช้1ช่วงลายจะใช้9หลักความสูงของช่วงลายใช้7แถวเวลาเราคำนวณจากความกว้างนะคะเราก็จะได้117ลบด้วย90ก็จะได้ผลต่างออกมา27นะคะเอา90ตั้งหารด้วย27มันก็ได้ 3.33 นะคะ 3.33 เวลาเพิ่มพี่จะถักทุกๆ2หลักจะเพิ่ม ทุกๆ2หลักเพิ่มหลักที่3ทุก2หลักเพิ่มหลักที่3วนมานะคะมันจะมาถึงประมาณตรงนี้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเหลือห่วงที่ไม่เพิ่มอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเราก็นับจำนวนห่วงรวมทั้งหมดได้117ห่วง ตอนที่ถักขอบนะคะพี่ถักขอบสูงขึ้นไป8แถวเวลานับก็นับตรงช่วงที่เป็นโซ่ตรงหัวใจนะคะ รวมแถวที่เพิ่มด้วยก็จะเป็นทั้งหมด9แถววิธีทำขอบ ที่พูดไปทั้งหมดตรงเมื่อกี้นี้คลิปลิงก์พี่จะใส่ไว้ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอไปดูได้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะคะ เชื่อมนะคะถักแล้วก็เพิ่มห่วงนะคะ จนหน้าตางานออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จำนวนห่วงรวมทั้งหมด117ห่วงแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักลายค่ะ เรามาดูช่วงลายนะคะลายที่ถักไปแล้ว1ช่วงหน้าตาจะเป็นแบบนี้1ช่วงลายมันจะถูกขั้นด้วย purl นะคะ purl 2มันจะถักยาวออกมาอันนี้คือลายนะคะ เดี๋ยวพี่ถักให้ดูเฉพาะแถวที่เป็นแถวเลขคี่นะคะ1357นะคะ เวลาเราถัก1ช่วงลายจะนับไป9หลักนะคะ2 4 6 8 9แล้วเราเอา marker คั่นไว้สำหรับการเริ่มต้น แล้วมันก็จะคั่นด้วย ลาย purl แบบนี้นะคะถักมา1ช่วงเราจะเห็นลายชัดนะคะเรามาดูผังลายก่อน ผังลายที่ใช้ถักนะคะหน้าตาแบบนี้ ตัวสัญลักษณ์ลาย ให้คุณ capture หน้าจอนะคะแล้วก็หรือไม่ก็จด จากที่พี่บอกนี้ก็ได้นะคะเพื่อถัก ตัวสัญลักษณ์ลายนะคะที่เป็น สี่เหลี่ยมว่างๆคือการถัก knit นะคะที่เป็นขีดด้านขวางแบบนี้คือการถัก purl ที่เป็นสีเหลือง mark นะคะ สัญลักษณ์คือขีดขวางอย่างนี้แล้วก็ลงแบบนี้นะคะอันนี้คือ K2 tog กลมๆนี่คือ yarn over นะคะ สัญลักษณ์ข้างบน ขีดลงแล้วก็เฉียงแบบนี้นะ ตรงนี้คือสลิป1 K 2 ต๊อก แล้วก็ part นะคะ ตัวที่ตรงกันข้ามกับสีเหลือง ขีดขวางจากซ้ายมาขวาแล้วก็ขีดแบบนี้ ตัวนี้คือสลิป1 K 1 part นะคะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายวิธีถักทีละแถวนะคะ แล้วก็ตอนที่ถักคลิปเป็นคลิปตัดต่อนะคะ ถ้าไวไปก็กดหยุดดูไม่ทัน ดูผังไม่ทันคุณก็กดย้อนย้อนมาดูผังตรงนี้นะคะ แถวที่1เราจะเริ่มนะคะ พี่จะอธิบาย9หลักนะคะ เราจะเริ่มในการถัก purl 2 K 2 ต๊อก knit yarn over knit yarn over knit แล้วจบ1ช่วงด้วยสลิป1 K 1 part เรามาดูวิธีถักนะคะ พี่จะถักให้ดู9หลักนะคะ มันจะถัก9หลักซ้ำกันทั้งหมด13ครั้ง ถ้าจะลดจะเพิ่มก็ละจำนวนหลักรวมหารด้วย9ลงตัวนะคะ เริ่มนะคะ purl 2อันนี้ถัก purl 2นะคะ ต่อไปเป็น K 2 ต๊อก K 2 ต๊อกคือ knit 2ห่วงพร้อมกันแบบนี้ K 2 ต๊อก yarn over K 2 ต๊อกแล้วก็ knit นะคะ knit 1 yarn over knit yarn over knit จบตรงนี้ด้วยสลิป1 K 1 part เวลาถักสลิป1 K 1อย่าลืม part นะคะ ไม่งั้นห่วงคุณจะเกิน9หลัก ถักซ้ำให้ดูอีกรอบหนึ่ง purl 2อันนี้แถวที่1นะคะ ถัก purl 2 K 2 ต๊อก knit 1 yarn over knit 1 yarn over knit 1 สลิป1 K 1 part ถักซ้ำแบบนี้นะคะ จนครบหลักมันจะวนกลับมาหาตรงจุด marker เวลาถักถักทีละ9ห่วงนะคะ หลังจากที่ถักแถวที่1วนมาถึงจุด marker เสร็จแล้วนะคะ แถวต่อไปเป็นแถวที่2นะคะ เดี๋ยวจะมาถักให้ดูค่ะแถวที่1นะคะ เราถักวนมาจนกลับมาหาตรงจุด marker Yarn over knit yarn over knit งานจะจบตรงนี้โดยการถัก slip knit แล้วก็ pass แถวที่เป็นเลขคู่นะคะ แถวที่2แถวที่4แถวที่6ถักเหมือนกันนะคะ หลังจากเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ แถวเลขคู่ มันจะเป็นการถัก purl 2 knit 7คั่นช่วงลายค่ะ ตรงที่เป็น yarn over ก็ถักแทงลงไปแบบนี้ปกตินะคะ ถัก knit ปกติ นะคะแถวที่2 purl 2 knit 7แถวที่เป็นเลขคู่พี่สาธิตแค่แถวที่2นี้นะคะ เพราะว่ามันถักเหมือนกัน มันจะเป็น purl 2ตรง purl เนี่ยค่ะ มันจะยาวขึ้นมาเลย มันจะเป็นตัวคั่นลายนะคะ purl 2 knit 7เราก็แทงถัก knit ธรรมดา ตรงที่เป็น yarn over แบบนี้ เราก็แทงอย่างนี้นะคะ แทงปกติเนี่ยค่ะ purl 2 knit 7วนรอบนะคะ แล้วเดี๋ยว พอถึงตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นแถวที่3ต่อไปเป็นแถวที่3นะคะ เราเลื่อน marker พอเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ ลายมันจะเริ่มในการถัก purl 2พอ purl 2เสร็จแล้ว ตัวที่ถักลายจริงๆมันจะมีอยู่แค่7ห่วง ตัว purl มันจะถักเหมือนเดิมหมดทุกแถวนะคะ งานจะเริ่มโดยการถัก K 2 ต๊อกนะคะ K 2 ต๊อก yarn over knit 3มันจะลงช่วงลายพอดีนะคะ1 2 3จบช่วงแรกด้วยการถัก yarn over slip knit อย่าลืม pass นะคะ slip knit pass นับมันจะมีอยู่9หลัก ถักให้ดูอีกรอบนะคะ9หลักค่ะ แถวที่3 purl 2 K 2 ต๊อก yarn over knit 3มันจะลงลายพอดีนะคะ1 2 3 yarn over slip knit pass เราจะถักวนมานะคะ จนกลับมาถึงตรง marker แล้วแถวที่4แถวที่4ก็ถัก9หลักนะคะ purl 2 knit 7 purl 2 knit 7วนรอบค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่5นะคะ เราเลื่อน marker มาเสร็จแล้วเราจะเริ่มต้นโดยการถัก purl ถัก purl 2หลัก purl 2หลัก ถัก knit ต่อไปนะคะ เป็น yarn over slip knit pass knit 1 K 2 ต๊อก yarn over แล้วก็ knit 9หลักค่ะ งานออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ถักให้ดูอีกรอบหนึ่ง purl 2 knit 1 yarn over slip knit pass knit K 2 ต๊อก yarn over แล้วก็ knit ถักวนแบบนี้ไปจนครบ13ชุดนะคะ แล้วแถวที่6ถัก purl 2กับ knit 7วนรอบ เดี๋ยวมาดูแถวสุดท้ายของช่วงลายคือแถวที่7ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่7นะคะ เราเลื่อน marker มา แล้วงานจะเริ่มตรงนี้โดยการถัก purl 2ทุกแถวนะคะ มันจะเริ่มโดยการถัก purl 2หมด ตั้งแต่แถวที่1 1 2 3 4 5 6 7นะคะ purl หมดเลย ถักลายนะคะ knit 2 knit 2 yarn over ต่อไปเป็น slip 1 K 2 ต๊อก pass slip 1 K 2 ต๊อก อย่าลืม pass นะคะ แล้วก็ pass ถ้าไม่ยก pass นะจำนวนห่วงเกินค่ะ yarn over knit 2 9หลัก ถักให้ดูอีกรอบหนึ่ง purl 2 knit 2 yarn over slip K 2 ต๊อก pass yarn over K 2จบลายหนึ่งช่วงนะคะหนึ่งช่วงลายจะเป็นแบบนี้ หลังจากที่ถักแถวที่7เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวนกลับไปถักแถวที่1แล้วเราก็ถัก1ถึง7วนไปจนได้ความสูงตามต้องการนะคะหนึ่งช่วงลายหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมี purl คั่นตรงกลาง ลายที่เราจะถักก็ถักตามลายตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ น่าจะพอเห็นนะคะ ลายที่เราใช้ถักนะคะ ถักตามลายนี้นะคะ จนได้ความสูงตามต้องการ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีลด กลางหมวกนะคะ หลังจากที่เราถักจนได้ความยาวตามต้องการนะคะ ของพี่วัดตั้งแต่ตรงจุดเริ่มตรงนี้ข้างล่างนี้นะคะ จนถึงข้างบนได้8นิ้ว ลายที่เราจะใช้เก็บกลางหมวกนะคะ เป็นลายพื้นฐาน เราจะถัก K 2 ต๊อก1แถววนรอบนะคะ สลับกับ นิด1รอบ นะคะ จำนวนห่วงเราตอนที่เราเริ่มต้นมันมี117ห่วง ถ้าเราถัก K 2 ต๊อกนะคะจำนวนห่วงเราจะเหลือ59 K 2 ต๊อกก็ถักแบบนี้นะคะ ถักบนรอบเลยค่ะ จำนวนห่วงนับรวมจะเหลือ59ห่วงนะคะ เลื่อน marker พอ K 2 ต๊อกวน1รอบนะคะ เคเบิลจะเริ่มตึง แถวที่2ถัก K นะคะ K คือ knit นะคะ วน1รอบ เราก็ถักวนไปค่ะ1รอบ แล้วเดี๋ยวแถวที่3จะเป็น K 2 ต๊อกนะคะ มันก็จะลดจาก59หาร2ได้ 29.5 ก็ปัดไปเป็น30เดี๋ยวเรามาดูวิธีถัก K 2 ต๊อก ตอนแถวที่30ตอนที่เคเบิลมันตึงนะคะ พี่จะใช้ Magic Loop ให้ดูค่ะ ตอนนี้ถัก K วนรอบนะคะ แถวที่2วิธีถักแถวที่3นะคะ แถวที่3จะเป็นแถวที่เราลดกลางหมวกโดยการถัก K 2 ต๊อกอีกรอบหนึ่ง เคเบิลมันจะตึงนะคะ เราใช้ Magic Loop ก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ พับครึ่ง ดึงด้านหลังตรงนี้ พอดึงเสร็จแล้วนะคะ รูดจำนวนห่วงทั้งหมดเข้าไปไว้ที่ไม้นิด ระวังจะหลุด นะคะ เอาหัวแม่โป้งนะคะ แม่โป้งเรากดด้านล่าง นิ้วชี้เรากดด้านบน ไหมอยู่ด้านบนนะคะ เวลาเราลูป มันจะมีลูป มันจะมีเคเบิลเหลือ2ด้าน ด้านซ้ายกับด้านขวา เอานิ้วชี้กดดึงด้านบนนะคะ ดึงข้างบน เหลือเคเบิลทางนี้ ห่วงทั้งหมดอยู่ในไม้นะคะ ห่วงแรกเวลาเราถักเรากดอย่างนี้ไว้ก่อน เพื่อไม่ให้งานมันกางออกมา ถ้างานกางแล้วมันจะไม่สวย ไหมอยู่ด้านบนนะคะ ถัก K 2 ต๊อกค่ะ แถวนี้ แถวที่3เราก็ถัก K 2 ต๊อกวน แล้วพอแถวที่4นะคะ เราก็ถัก K วนรอบนะคะ แถวที่5แถวที่5เราก็จะลดอีก มันก็จะเหลือ15หลัก งานเราจะจบที่8หลักนะคะ นี่เราก็ถัก K 2 ต๊อก การใช้งาน Magic Loop อะค่ะ มันจะทำให้เราสามารถถักไม้นิดวงกลมได้ในพื้นที่ที่แคบๆ จับให้ดีอย่าให้หลุดนะคะ นะคะ เวลามันหลุดเหลือมันจะเหลือ2อันแบบนี้ เราก็ถัก K 2 ต๊อกไปเรื่อยๆ ถ้าไหมหมดจากไม้ซ้าย เนี่ยนะคะ ไหมหมดจากไม้ซ้าย เอามือกดทางนี้ไว้นะคะ กดด้านหัวไว้ ลูดค่ะ ดึงเพื่อให้ตัวไม้นิดที่มันหมดเนี่ยเข้าไปอยู่แบบนี้ แล้วหมุนกลับค่ะ หมุนกลับไหมอยู่ด้านบน ลูดทั้งหมดเข้าไปอยู่ในไม้นิด เอานิ้วโป้งกดข้างล่าง นิ้วชี้กดข้างบน ไหมอยู่ด้านบน ดึงค่ะ ดึงแล้วก็ถักเคสองต๊อกอีกเหมือนเดิม ลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีปิดงาน แถวต่อไปเป็นนิดนะคะ แล้วแถวที่5จะเป็นเคสองต๊อกอีกรอบหนึ่ง ถึง marker เราก็เลื่อน marker แถวต่อไปเป็น knit เราก็ถัก knit ถักบนไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีปิดงานนะคะ แถวสุดท้ายของการลดกลางหมวกนะคะ งานจะจบที่ K 2 ต๊อกนะคะ แล้วหลักจะเหลืออยู่ประมาณ8หลัก ตรงนี้ก็เป็น K 2 ต๊อก ถ้ามันเหลือเศษแบบนี้นะคะ เราก็ปัดเศษ เอาไปรวมกับอีกด้านหนึ่ง เราก็ลูปต่อ ดึงด้านบนนะคะ K 2 ต๊อก ถ้ามันไม่ลงคู่นะคะ ก็นิดครั้งเดียว แล้วเราก็ปัดห่วงไปอยู่ที่เดียวกันทั้งหมด นี่นะคะ ตัดไหมค่ะ ตัดไหมต่อไปเราจะย้ายไหมออกจากไม้นิด ใช้เข็มสอดช่วยนะคะ เวลาเราย้ายเราไม่ย้ายด้าน เราไม่ย้ายด้านนี้นะคะ เราย้ายย้อน ย้ายมาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งตรงข้าม เลื่อนห่วงทั้งหมดออกมา ใส่ในเข็มโครเชต์ใส่ในเข็มเย็บค่ะ แบบนี้นะ ก่อนที่เราจะรูดนะคะ เราจับตรงกลางนิดนึง เอาตัวเข็มเย็บนี่นะคะ สอดวนไปอีกรอบนึงเพื่อเพิ่มเนื้อด้านบน เพราะว่าแถวหลังสุดของเราเป็น K 2 ต๊อก ถ้าเราไม่วนแบบนี้ข้าง อันริมสุดข้างบนสุดมันจะเป็นรูโบ เนี่ยพอเราวนเสร็จแล้วตรงนี้ เพิ่มความหนาให้ตรงกลางนะคะ แล้วเราค่อยรูด เก็บเศษด้านในค่ะ วิธีลดกลางหมวกโดยการถัก K 2 ต๊อก1รอบ สลับกับ K 1รอบแบบนี้เป็นการลดพื้นฐานนะคะ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการลดกลาง ลดประมาณ7แถวก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าไหมเราลื่นนะคะ เวลาเราเก็บ เราควรจะล็อกไหม นะคะ แล้วก็ตัด เราก็จะได้หมวกที่ถักจากคอตตอนซอฟต์เนื้อนิ่มๆ ใส่ยืดหยุ่นนะคะ ลองดูนะคะ ลายนี้สามารถเอาไปปรับเป็นเสื้อกันหนาวได้นะคะ โดยที่เราถักเนี่ยวนเป็นวงกลมนะคะ ถ้าใครต้องการหมวกที่ใบเล็กกว่านี้ก็ จำนวนห่วงรวมตรงนี้นะคะ หารด้วย9ลงตัวนะคะ ลดได้เพิ่มได้ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ